สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูแหม่มในรายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่องการตวงค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการตวงนะคะเด็กๆ เด็กๆเคยทานคุกกี้กันไหมคะ เอ๊ะครูแหม่มว่าเด็กๆต้องเคยทานแน่ๆเลย และเด็กๆสงสัยไหมคะว่าคุกกี้แต่ละกล่องทำไมถึงรสชาติเหมือนกัน เพราะเราใช้เครื่องมือในการตวงส่วนผสมต่างๆค่ะเด็กๆ งั้น เรามารู้จักเครื่องมือการตวงกันก่อนค่ะ ถังลิตร กระบอกตวง ช้อนตวง และ ถ้วยตวงค่ะเด็กๆ งั้นวันนี้ครูแหม่มจะพาเด็กๆไปดูวิธีการตวงค่ะ ตามครูแหม่มมาเลยค่ะ เครื่องมือที่ครูแหม่มใช้ในการตวงวันนี้คือ ช้อนตวงค่ะ ช้อนตวงใช้ตวงของแห้ง เช่น แป้ง น้ำตาล วันนี้ครูแหม่มจะมาตวงแป้งค่ะ ถ้าครูแหม่มต้องการแป้งสองช้อนตวงครูแหม่มจะต้องตวงแป้งขึ้นมานะคะเด็กๆอ่าเด็กๆสังเกตไหมคะว่าแป้งของเรามันจะพูนขึ้นมา เราจะใช้ไม้หรืออะไรที่มันเรียบๆปาดเพื่อที่จะให้มันเสมอกับช้อนของเราค่ะ อ่าอันนี้คืออันที่สองช้อนที่สองนะคะเด็กๆ ปาดค่ะเด็กๆสองครูแหม่มได้ตามที่ต้องการของครูแหม่มแล้วนะคะ เมื่อครูแหม่มใช้เสร็จแล้วครูแหม่มจะต้อง นำช้อนไปล้าง แล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยค่ะเด็กๆ ไปเป็นถ้วยตวงค่ะ ถ้วยตวงใช้ตวงของเหลว เช่นน้ำ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าถ้วยตวงของเราจะมีตัวเลข ปริมาตรที่เราต้องการ เช่นถ้าครูแหม่มต้องการน้ำสองร้อยมิลลิลิตรครูแหม่มก็จะเทน้ำค่ะ เด็กๆคอยสังเกตนะคะว่าน้ำมันถึงสองร้อยมิลลิลิตรแล้วหรือยัง อ่าถึงหรือยังคะเด็กๆถึงหรือยังนะน่าจะถึงแล้วค่ะเด็กๆครูแหม่มได้น้ำตามที่ครูแหม่มต้องการแล้วค่ะ ต่อไปเรามารู้จักเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานกันค่ะเด็กๆหนึ่งแก้ว สองขัน สาม โอ่ง สี่ กะละมัง เด็กๆคะเด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าเครื่องมือที่ครูแหม่มยกตัวอย่างมาอยู่รอบๆตัวเด็กๆเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะแล้วทำไมเป็นเครื่องมือที่ไม่ได้มาตรฐานคะ เพราะไม่มีตัวเลขบอกปริมาตรของเครื่องมือนั้นๆจึงทำให้เครื่องมือที่ครูแหม่มยกตัวอย่างมาไม่ได้มาตรฐานนั่นเองค่ะเด็กๆเด็กๆจ๋าครูแหม่มหิวน้ำจังเลยค่ะครูแหม่มขอตัวไปหยิบขวดน้ำก่อนนะคะเด็กๆรอครูแหม่มแป๊บนึงนะคะ ได้เด็กๆรอครูแหม่มนานไหมคะ เด็กๆสังเกตไหมคะน้ำของครูแหม่มสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะสีเขียวใช่ไหมคะเด็กๆครูแหม่มจะเทน้ำจากขวดลงใส่ในแก้วเด็กๆลองมาทายดูสิคะว่าน้ำในขวดของครูแหม่มได้กี่แก้ว หนึ่งแก้วค่ะ สองแก้วค่ะ อ่าเด็กๆคะ น้ำของครูแหม่มได้สามแก้วนะคะเด็กๆเด็กๆลองดูซิว่า ครูแหม่มเท เท่ากันไหมคะ ใช่แล้วค่ะไม่เท่ากันเพราะแก้วของครูแหม่มไม่มีตัวเลขกำกับใช่ไหมคะ โอเคค่ะมาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆแต่ตัวอย่างต่อไปให้ครูแหม่มหาก่อนนะว่าอยู่ตรงไหน เอ๊ะอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่นี่นี่เองค่ะ นั่นก็คือ ข้าวสารนั่นเองค่ะเด็กๆที่บ้านของเด็กๆมีไหมคะข้าวสาร แน่นอนค่ะที่บ้านของเด็กๆก็ต้องมีเหมือนกันเพราะเด็กๆก็ต้องทานข้าวใช่ไหมคะ ใครเป็นคนทำกับข้าวให้เด็กๆทานเอ่ย คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะเด็กๆคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวก็ต้องมีข้าวสวยถูกต้องไหมคะเด็กๆข้าวสวยของเรานะคะถ้าเด็กๆต้องการที่จะหุงเด็กๆจะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะใช้ในปริมาณ เท่ากับครอบครัวที่เราทาน บ้านของครูแหม่มมีอยู่สามคนฉะนั้นครูแหม่มจะต้องการหุงข้าว ให้พอดีอิ่มทั้งหมดสามคนแต่ครูแหม่มกะยังไงดีนะครูแหม่มมีแก้วหนึ่งใบ แก้วหนึ่งใบนะคะเด็กๆสามคนน่าจะทานสักสองแก้วไหมคะ อ่าสองแก้วได้ไหมคะเด็กๆนี่คือหนึ่งแก้ว ครูแหม่มเทใส่ตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ หนึ่งแก้ว สองแก้วขอไม่เต็มแล้วกันค่ะเพราะน้องยังตัวเล็กน่าจะกินไม่เยอะค่ะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าแก้วที่หนึ่งครูแหม่มใช้เต็มเลยส่วนแก้วที่สองครูแหม่มใช้แค่นิดเดียวเพราะครูแหม่มใช้ในการคาดคะเนว่า คนในครอบครัวของครูแหม่มน่าจะกินได้แค่นี้ โอเคค่ะได้จำนวนที่ต้องการแล้วครูแหม่มก็จะเอาตัวนี้ไปหุงใช่ไหมคะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับวิชาคณิตศาสตร์เรื่องการตวง ที่ได้มาตรฐานและไม่ได้มาตรฐาน สนุกกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆถ้าสนุกเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแหม่มขอตัวไปหุงข้าวให้น้องก่อนค่ะบ๊ายบาย